สวยเนาะ
โอ้โหโคตรใหญ่อะ สวย สวนแบบอลังการมากนะพื้นที่ตรงกลางเขาอะตอนนั้นที่เรามาคือยังไม่ลงต้นไม้จำได้ป่ะมันจะแบบเป็นโล่งๆเป็นจะเป็นเป็นพื้นปูนอย่างเดียวเลยจะต้นไม้จะไม่ได้เยอะขนาดนี้
โตเร็วเนาะ
แนว ครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของ
รอคิว รอ ต้องรอคิวกัน
park กันนะครับ เราออกตรงเอ่อ น่าจะเป็น ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
มีนั่งแบบว่าชิลๆด้วยเห็นป่ะ
ไหนโรตีอยู่ตรงไหน ตอนนี้กี่โมง ห้าโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆกำลังดีเลยอ่ะแสงลม ลมเย็น โอ้ยมีที่นั่งเล่นด้วยอ่ะ
ใช่ ลานเบียร์
ก็นั่งดู
เนี่ยลานเบียร์เนี่ยรอ
น้ำพุไปน้ำพุสวยด้วยนะ
จะมีเด็กเข้าไปเล่นน้ำ
ว้าตามจังหวะดนตรีเลยนะพ่อแจ๊ค กระโดดเลย
เด็กแบบว่าคงแบบว่าอัดอั้นนะอยากจะเข้าอ่ะ
ดูไปดูมาแล้วก็
คือทำไมเราดูป้อมอย่างนี้ล่ะ มันไม่ทำลานเอามาเสียเปล่าอย่างนี้หรอก อ่ะนี่ก็มีเชื่อมเห็นไหมตะกี้เรามีเดินป่ะ
เอออีกหน่อยก็คงเชื่อม
ไม่ได้เดิน
ยังไม่ได้เดินโอ้ยทีนี้มันทำเป็นทาง slope ลงไปนะ ออกทางลุมพินีอ่ะ
ตรงนี้บางที่บอกว่ายังไม่เปิดดูมันปิดหมดเลย
อืม
ดูมันปิดหมดเลยแต่มันเปิดไฟ
ต้นคริสต์มาสใหญ่มากนะ มองจากตรงนู้นเหมือนไม่ไม่ใหญ่นะ
เพราะตึกมันสูงไงก็เลยดูแบบว่าไม่เท่าไหร่
เออ เนี่ยพอมาเดินงานใกล้ๆแล้วโอ้โห สูงอ่ะ เป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีดาวประดับ กระพริบด้วย
แอดควีน
เราก็สวยแล้วเนาะ
นี่แหละน่าจะเป็นพวกห้องประชุมพวกของ
เออ
พวกจัดนิทรรศการ
เดิน ตัดไปทางนี้แล้วกัน อ้อมไปด้านหลังน้ำพุกัน
นี้มันยังไม่เปิด เอ๊ะตะกี้มันสีนี้ อยู่สยามเหรอ สวยเนอะ
โอเคครับ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ